สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทรายมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับการทำงานในประเทศฟินแลนด์นะคะ หรือว่า suomalainen työkulttuuri นั่นเองนะ วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ มาเล่าเลยนะคะก็คือความเท่าเทียมกันในที่ทำงานนั่นเองนะคะ คือการทำงานของคนฟินแลนด์เนี่ยค่อนข้างเสมอภาคกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าถึงกันได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเจ้านายเอ่ยหรือว่าลูกน้องเอ่ยเรามีอะไรเนี่ยเราก็สามารถคุยกันตรงๆได้เลย สายงานที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็จะได้เงินเดือนเท่ากับผู้ชายนั่นเองนะคะ คือก็มีน้อยมากเลยนะคะ ที่ผู้หญิงจะได้เงินเดือนน้อยกว่าผู้ชาย มันก็จะมีบางที่นะคะในฟินแลนด์อาจจะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะผู้หญิงจะได้น้อยกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ แล้วก็ในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ ทุกๆคนเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะคะเพื่อนๆก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศไหนก็ตามอายุเท่าไหร่นะคะ ประเทศเกิดที่ไหนหรือว่าศาสนาอะไรเขาก็ทุกคนจะเท่าเทียมกันหมดเลยนะคะ ในที่ทำงานที่ฟินแลนด์นะคะ คุณก็ทุกคนเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นของตนเองเกี่ยวกับงานได้เลยนะคะ ไม่ว่ากับเจ้านายเองหรือว่ากับผู้จัดการพนักงานเองเนี่ยคุณสามารถพูดออกมาเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้คนเดียว ก็คือดีมากๆเลยนะ แล้วในที่ทำงานของประเทศฟินแลนด์นะคะ ผู้คนมักจะแต่งกายกันแบบสบายๆนะคะ คือการแต่งกายของเจ้านายกับลูกน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องแตกต่างกันเลยนะคะ การที่ใครสักคนเป็นผู้นำเนี่ยไม่จำเป็นต้องโดดเด่นจากภายนอกเสมอไปนะคะ คือในฟินแลนด์นะคะ พนักงานเนี่ยทำงานค่อนข้างอิสระกันมากๆนะคะ แล้วก็ หัวหน้างานเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เป็นประจำนะคะ ให้แน่ใจว่าในสิ่งที่ ได้รับการดูแลแล้วก็เขาสั่งพนักงานเขาก็จะคาดหวังกันมากๆเลยนะคะ ว่าลูกน้องเนี่ยจะทำในสิ่งที่เขาเนี่ยได้สั่งเอาไว้นะคะ แล้วก็แต่ว่าลูกน้องเนี่ยก็สามารถให้คำแนะนำหรือว่าขอคำแนะนำจากเขาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มีบางที่นะคะเพื่อนๆที่เขาจะมียูนิฟอร์มหรือว่าชุดทำงานให้นะคะ แต่ว่าในบริษัทเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแต่งตัวกันชิลๆมากๆเลยล่ะค่ะ คือคุณค่าในชีวิตการทำงานของชาวฟินแลนด์นะคะ คือคนฟินแลนด์เนี่ยเขาชอบมากเลยนะคะ คนที่ตรงต่อเวลานะคะ เป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตการทำงานของเขามากๆนะคะ แล้วก็ เขาก็จะคาดหวังมากๆนะคะ ที่ให้คนเนี่ยมาเอ่อตรงต่อเวลาแล้วก็มาตามกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรในสายงานที่เขาทำนั่นเองนะคะ มีความรับผิดชอบในสายงานที่เขาทำแล้วก็ไม่อยากที่จะสั่งตลอดเวลาให้ลูกน้องเนี่ยได้ทำงานตรงนั้นเองเองให้เสร็จสิ้นนะคะเพื่อนๆ คนฟินแลนด์เนี่ยเขาชอบการเอ่อ ไม่ผิดสัญญานะคะ คือทำงานตกลงอะไรกันไว้เนี่ยก็ต้องทำให้เสร็จนะคะเพื่อนๆ ชั่วโมงการทำงานในฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆก็จะสูงสุดเนี่ยก็จะ แปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ หรือว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั่นเอง เขาก็จะมีงานกะกลางคืนเช่นกันนะคะ ก็จะอยู่ในเเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาถึง หก นาฬิกานั่นเอง หรือว่า หก โมงเช้านั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี มีการจ่ายค่าชดเชยแยกต่างหากด้วยนะคะ ในการทำงานตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ งานกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับงานเป็นกะนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น สองกะนั่นเอง งานกะกลางคืนนะคะ เขาก็จะมีเป็นบางสาขานั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างเช่น ในปั๊มน้ำมันที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าในร้านห้างนะคะที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ถ้าเราทำงานในวันอาทิตย์นะคะ เขาจะจ่ายเราสองเท่านะคะเพื่อนๆ หรือว่าวันที่เป็นวันแดงอยู่ในปฏิทินนะคะ อย่างเช่นวันแรงงานเนี่ยเขาก็จะจ่ายเราสองเท่าเช่นกันนะคะทรายเองเนี่ยก็ทำงานเป็นกะเช่นกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทรายเองเนี่ยโชคดีหน่อยทำงานในองค์กรใหญ่นั่นเองนะคะ มีเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นสิบสิบคนนะคะ ยี่สิบ กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากจะบอกว่าโชคดีมากๆที่มีบอสที่ดีนะคะ แล้วก็เราเองเนี่ยก็ทำงานนี้เนี่ยมานานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะคะ kesäloma แล้วหรือว่า Winter Holiday หรือว่า talviloma นะคะ คือทุกคนที่ทำงานมาร่วมปีแล้วเนี่ยก็จะมี มีวัน holiday เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ คุณเขาก็จะมีวันพักร้อนกันนะคะ หรือว่ามี Winter Holiday นะคะ อยู่ในช่วงไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะ อย่างเช่น หน้าร้อนนะคะ เขาก็ให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้มีวันพักหน้าร้อนหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ Winter Holiday นะคะ หรือว่า talviloma เขาก็จะมีแค่หนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยวัน วัน Holiday หน้าร้อนนะคะเขาก็จะอยู่ในช่วง ในช่วงเดือนห้าถึงเดือนเก้านะคะ แล้วก็talviloma เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง เดือนหนึ่งถึงเดือนสี่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะทรายจะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะคะ ในชีวิตในการทำงานที่ฟินแลนด์นั่นเองนะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ การทำงานออฟฟิศที่นี่นะคะเพื่อนๆ หรือว่า toimistotyö ที่นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่สูทหรือว่าเนคไทนะคะ คือเราทำงานเราทำงานเนี่ยเราสามารถใส่อะไรก็ได้นะคะ ใส่เสื้อเชิ้ตให้มันดูดี หรือว่าใส่ hoodie ให้มันดูดีน่ารักเบาๆนะคะ แล้วก็ boss ที่นี่แล้วก็ boss กับลูกน้องนะคะ เขาไม่ได้แต่งแต่งตัวแตกต่างกันเลยนะ แค่ใส่แบบชิลๆ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ การทำงานในวันอาทิตย์หรือว่าวันแดงในปฏิทินเนี่ย เราจะได้ค่าแรงสองเท่าเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นวันที่ทรายชอบทำงานมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยคนเขาก็จะชอบทำกันมากเลยนะ ถ้าเกิดยิ่งได้ทำงานทุกอาทิตย์มันก็จะเห็นในบัญชีเราได้ง่ายมากๆนะ ถ้าเกิดทำงานกะเย็นนะคะ อย่างเช่นหกโมงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะจ่ายเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าคุณจะเข้ากะประมาณตอน สี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ เขาเขาก็จะจ่ายเราประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้ชั่วโมงของเรานั่นเองนะ แล้วกะเย็นนะคะ เขาจะเรียกว่า iltalisät นั่นเองนะคะ แล้วก็ในกะตอนดึกเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า yölisät นั่นเองนะ แล้วเวลาเราทำงานครบปีแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็คือเราจะมี kesäloma เขาก็จะเรียกว่า lomaraha นะคะ เขาก็จะให้พนักงานทุกคนเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะให้ ถ้าเกิดทรายจำไม่ผิดน่าจะ หนึ่งพัน ยูโรนะคะ ก่อนที่คุณจะไปโลมานั่นเองนะคะ เงินเดือนที่นี่นะคะ เขาก็จะมีอยู่สองแบบนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ก็คือ tuntipalkka เงินรายชั่วโมงกับเงินเดือนก็คือ kuukausipalkka นะคะ คือส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่จะทำงานได้รายชั่วโมงก็จะส่วนมากเขาจะทำงานเป็น อย่างเช่นใน ทำงานเป็นกะนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ทำงานเป็นได้ kuukausipalkka เนี่ยเขาก็จะทำงานปกตินะคะ คือไม่ใช่กะก็คือทำงานแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีวันหยุดเนี่ย ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเงินเดือนถ้าเขาจะขึ้นให้เนี่ยเขาก็จะขึ้นใน การที่คุณเนี่ยเก็บเก็บสะสมประสบการณ์ทำงานของเรานั่นเองนะคะ เขาก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำงานในประเทศฟินแลนด์นะคะ หรือว่ากำลังเริ่มทำงานในฟินแลนด์ควรเลยนะคะ ที่จะเข้าร่วมในสหภาพแรงงาน หรือว่า ammattiliitto นะคะ อย่างเช่นของทรายเนี่ยทรายอยู่ใน PAM-liitto นะคะ ก็คือ ถ้าเกิดสมมติเราตกงานเนี่ยเราก็จะได้เงินนะคะเพื่อนๆจากส่วนนี้เข้ามาเป็นกองทุนให้เรานะคะ ทุกสายอาชีพนะคะ เขาก็จะมีวัน tykypäivä นั่นเองนะคะ เขาจะเรียกว่าคือจุดประสงค์ของวันนี้เนี่ยก็คือเพื่อรักษาแล้วก็ส่งเสริมความสามารถของเพื่อนร่วมงานกับ แล้วก็พนักงานทุกคนในบริษัทนะคะ อย่างเช่นอาจจะนัดเพื่อนร่วมงานเนี่ยไปทานข้าวทั้งองค์กรนะคะ หรือว่าอาจจะทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองนะคะทรายว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่า ในสายงานที่ทรายทำอย่างเช่นนะคะ ต่างคนก็ต่างทำงานเวลาพักเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันไม่ค่อยได้คุยกันอะไรมากมายนะคะ แล้ววันนี้ก็คือจุดประสงค์ของเขาก็คือเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยวัฒนธรรมการทำงานในประเทศฟินแลนด์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทรายชอบมากๆเลยนะคะ การทำงานในฟินแลนด์ที่เราสามารถเปิดอกคุยกันในที่ทำงานได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นในการทำงานหรือว่าที่ทำงานได้นะคะ แล้วก็ ความเท่าเทียมกันที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ทรายอยากจะฝากเอาไว้นะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราขยันนะคะ ที่นี่นะคะไม่มีวันอดตายแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ที่นี่แล้วเรามีงานทำนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างมันค่าครองชีพมันสูงอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยันเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะมาขวางเราได้นะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆใหม่ที่ เข้ามากดติดตามทรายเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวทรายกดติดตามไปนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าทุกอาทิตย์ทรายจะเอาคลิปอะไรน่าน่ารู้ความรู้เกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์มาลงอีกเนี่ยอย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ Heippa.